นานปะ เป็นชั่วโมง นะครับ เส้นทางผ่านแล้วก็จุดพักยานะครับซึ่งตอนนี้เราก็ได้ มีขบวนการของการสืบสวนขยายผลก็โดยร่วมกับทางฝ่าย ปกครองฝ่ายทหารที่จะต้องร่วมกันในการปฏิบัติตรงนี้ครับ แล้วนี่ใครเป็นหัวหน้า
ค่ายาเสพติดที่โอนเข้าบัญชีของตนครับแล้วก็ได้สมัครใจไปเกี่ยวกับเรื่อง
เงินของใครเงินบัญชีใคร
ครับ เงินบัญชีของ ครับผม
ชื่ออะไร
สุดท้ายหรือปุ้ยนี่ได้ให้ความร่วมมือในการตรวจสอบ
ใครก่อน
กับ มีคำสั่ง เสกก่อนครับ
นี่เหรอนี่เป็นคนถอนเหรอ
ครับเป็นคนถอนครับ
ไม่มีแล้วมีกี่บัญชี
ถ้าไม่ถอนก็จะโอนเข้าบัญชีของเคสครับ
แล้วเงินเข้าไปจากไหน
เงินเข้าก็จาก นักค้ารายย่อยรายกลาง
แล้วตอนถอนไม่ต้องเซ็นหรอก
กดเอาเลยนะ
คือปกติเราทำงาน
ยังครับ
แต่งาน ซื้อมาจาก
มาตรวจสอบแล้วน่าจะเป็นรถปลอม เหมือนกับรถหลุดจำหน่าย
ฮะ
ก็แบบนั้น
แล้วใช้อะไรทำกลวยฟอยล์ เหรอ ใช้อะไรไปใช้เผา แล้วแม่หนึ่งสูบได้กี่คน ครับ ครับว่ามันนึงคิดกี่ดี
แก๊งครับท่านโดยมีแฟนตัวเองนี่ทำธุรกรรมทางการเงินครับ กับท่าน เล็กนี่ทางการสืบสวนโดยการเชื่อมโยงบัญชีและโทรศัพท์มือถือนี่ อาจจะเป็น ผู้ไปรับยาจากจังหวัดอุบลราชธานี จากเพื่อนซึ่งเคยถูกจำคุกด้วยกันชื่อนายเพชรครับ